คลังเก็บเมล็ดพืชที่ท่าเรือในประเทศเลบานอนพังถล่มค่ะ ซากไซโลเก็บรักษาเมล็ดพืชบริเวณคลังสินค้าของท่าเรือในกรุงเบรุตของเลบานอนพังถล่มลงมาส่วนหนึ่งเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นส่งผลให้กลุ่มควันฟุ้งกระจายปกคลุมทั่วบริเวณค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากบริเวณนี้เคยเกิดไฟลุกไหม้มาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่แล้วโดยคาดว่าไฟปะทุขึ้นจากธัญพืชที่ตกค้างและหมักหมมไว้ภายในรวมทั้งเผชิญกับอากาศร้อนจัด ทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกองทัพเลบานอนไม่สามารถดับไฟได้ทำให้ไฟลุกลามเป็นเวลาหลายสัปดาห์และส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ยังคงใช้เฮลิคอปเตอร์บรรทุกน้ำพยายามดับไฟอย่างต่อเนื่องขณะที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับท่าเรือแห่งนี้แถลงว่าตอนนี้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแต่สถานการณ์ยังคงไม่คลี่คลายและมีประกาศเตือนให้เฝ้าระวัง ส่วนที่เหลือซึ่งอาจจะถล่มลงมาได้อีก หนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal รายงานการให้สัมภาษณ์ของรานินวิกรมสิงเหประธานาธิบดีศรีลังกาที่ระบุว่า ขณะนี้ยังไม่ใช่เวลาสำหรับโกตาบายาราชปักษาอดีตประธานาธิบดีที่จะเดินทางกลับประเทศ และยังไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าอดีตผู้นำจะกลับมาเร็วๆนี้และการเดินทางกลับประเทศอาจจะจุดกระแสความตึงเครียดทางการเมือง ผู้นำคนใหม่ของศรีลังกายังคงติดต่อกับอดีตผู้นำเพื่อหารือเรื่องการเปลี่ยนผ่านอำนาจการบริหารงานและกิจการด้านอื่นๆของรัฐบาล นิวซีแลนด์เปิดพรมแดนรับนักเดินทางจากต่างชาติอย่างเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกหลังจากปิดพรมแดนตั้งแต่สองปีที่ผ่านมาเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า คนที่เดินทางเข้าประเทศไม่ต้องเข้ารับการกักตัวแต่ต้องเป็นคนที่เคยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า และต้องทำการตรวจหาเชื้ออีกสองครั้งหลังจากเดินทางมาถึง และอนุญาตให้เรือสำราญจากประเทศต่างๆจอดเทียบท่าในนิวซีแลนด์เพื่อช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมท้องถิ่นด้วยเช่นกัน นิวซีแลนด์ประกาศปิดพรมแดนตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ประกาศเปิดพรมแดนสำหรับคนนิวซีแลนด์และเริ่มผ่อนคลายข้อจำกัดต่างๆลงเรื่อยๆ